สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาร้านเสริมสวยใบบัว ร้านเสริมสวยใบบัวว่าสิเฮ็ดงามปานใดเด้อไปเบิ่งเด้อกันเด้อค่ะพี่น้องนะ <laughs> ไปดูลูกสาว <laughs> มีร้านให้เช่านู่นนี่นั่นนะเบิ่ง ไอ้ฟ้าสระผมอบไอน้ำนะคะ นี่ อบไอน้ำเนี่ย เครื่องอบไอน้ำยิงเอาเลยลูก
ยิงเอาเลยค่ะยิง
ยิงเอาเลยเนี่ย
เครื่องมันไม่ร้อนแล้ววันนี้มันเป็นยังไงหรอมันตื่นเต้นหรือเปล่าเพื่อนมาหาเนี่ย
<laughs> ว่าไป
เอาจริงมันไม่เป็นอะไรเลยล่ะแต่ละวันฉันก็ทำแต่ละ day ของฉันน่ะ
ก็บอกเครื่องนี้แล้วตอนแรกก็บ่เฮ็ด
ไม่ไงถ้าได้หมักตัวเองก็ไม่เสร็จเหมือนเดิมเออมันก็ต้องตาม
แม่นบ่
step เราก็คิดว่าไอ้นั่นแต่เราก็บอกว่าจะบอกอยู่ว่ามันลืม
อืม
ถ้าทำตัวนี้ก็คือเสร็จแต่ไม่เป็นไรคือได้น้องก็ได้หมักผมไง
อืม ชอบอยู่แล้วหมักผมน่ะบางทีก็หมักให้เล่นกันอยู่บ้าน
เออ
เป็นชั่วโมง
อืมเห็นว่ามันการหมักผมมันก็จะนุ่มนะ
เออ
นิ้วของเยอะสันหมดเลย
หิวข้าวเดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ปิดร้านแล้วเตะ
ก็ลองปรุง
แซ่บบ่เฮ้ย อันนี้อบไอน้ำนะคะ
อันนี้เรามายิงสปาผมนะ
สปาผม แบบยิงเอานะ
อืม
เปิดแอฟ้าเดี๋ยวมาดูในคลิปลูก เห็นไหมนี่ไงที่เขาไอ้นี่น่ะหนูก็หลับตาไปเลยก็ได้ลูก
ไม่ ไม่เป็นไรเพราะว่า
ป้องกันไปแล้ว
กันมาแล้ว
สปาผมเนี่ย ร้อนไหมร้อนไหมลูก
ไม่
บ่ร้อนบ่
เท่าไหร่ไม่ได้ที่
เออ
แต่ตัวนี้จะมีความเร็วของเครื่องมันจะดีกว่าอบไอน้ำเป็น 20 เท่าหรือ 30เท่า
แม่นบ่ เออเออเออ
แต่ถ้าใครจะแต่ว่ามันพังเร็ว
โอตี
พังเร็วแป๊บเดียวก็พัง ใช้หมด5 เครื่องแล้ว
<laughs>
จะได้ทุนที่ไรซื้อทุกครั้ง
เออเครื่องเท่าไหร่บัดเนี่ย
ไม่แพง700-800นะทุกวันนี้สมัยนั้น 2,500นะเนี่ย
อ๋อ เออเออเออ
เออ สมัยนั้น2,500ทุกวันนี้700-800 1,200 เออ
เออเออ
ใช้ไปแป๊บเดียวเอาละแป๊บเดียวเอาละไม่นานแป๊บแป๊บ
ซื้อไหมลูกซื้อไปอบที่บ้านเราไหมเอาไหม
นะ
ซื้อไหมเนี่ยซื้อไปอบ
ก็สั่งเอาไงถ้าตัวเองอยู่ก็ให้เพนสั่งให้เลยนะสั่งเอาใน
แน่นอน
TikTok ก็ได้นะ
เออ
มันเร็วดี
เครื่องอบไอ้น้ำ
แต่ไม่รู้ว่าไฟบ้านตัวเองกับ
บ่คือกันเออ
แบบ ใช่มันไม่ได้ไง แต่ในความรู้สึกถ้ามันใช้ได้ไปเลย ดีแห้ง
อืม
ไม่ต้องไปนั่งยากไงตัวเองก็สวิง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 ก็จบ แต่ตัวนี้จะเสียบ่อย ห้าเครื่อง เอาไปซ่อมไฟบ้านดับหมด สตาร์เปอร์ ตกหมด
มันก็ห่อนอยู่แต่ตัวบ่ห่อนมือบ่
ออกบัวเพราะว่าเข้าบ่ได้เศร้านี่
เออ
มันได้ตัด กด stop ไปกิน เดี๋ยว
โอเคไหมคะ ชอบไหมเอ่ย
ก็ต้องชอบอยู่แล้ว สบายหัว
สบายหัวคนเล่นหัวให้ก็ม่วนแล้วล่ะ
นานๆได้มาทำ
ก็น้ำเปล่าเฮาแหละนะ
น้ำจริง แต่ใช้น้ำประปาบ่ได้นะเห็นไหมเครื่องอบไอน้ำน่ะตะกอน เพราะว่าน้ำมันไม่สะอาด เครื่องแต่ว่าเครื่องนี้จะช้ามันจะดีนิดหนึ่งดีกว่าเครื่องนั้น เครื่องนั้นจะเร็ว
เออ
เวลาเราก็ไม่ได้มีขนาดนั้นนะ ลองได้
ผมหนุ่มเลยสู่ลูกข่อย ปกติแม่สิมักให้มักแล้วเอาผ้าพันคือจังเธอพันนั่นล่ะ
อืม อืมอืมถ้ามีปืนตัวนี้นี่ได้ดีมาก
เออพันแล้วก็ให้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแม่ก็มาสระให้
อ่า
สระก็บ่มีเครื่องเอาเก้าอี้แล้วนั่ง <laughs> สำหรับกับมวนแล้วสู
บางครั้งเรามันไม่ได้มีญาติเราจะไปเดินเล่นมันกับบอไดเนาะ
อืม
เราก็เลยกลายเป็นได้อยู่สองคนนะตัวเอง อ่ะขยับนิดนึงสิจะล้างผมแล้วบอกเขาขยับขึ้นมา
ไอ้ฟ้าขยับขึ้นมาหน่อยลูกขยับขึ้นมาเออ
เอากับฟังไทยหูเรื่องแน่บ่
ฟังไทยหูเรื่องเบิด
โอ้ย
บ่ไทยกับมันหูเรื่องเบิดล่ะ
แต่ห้องกันนึกว่าจะสิบอกจะเมืองนอก
อ๋อ แต่มันบ่เว้ามันบ่ตอบเธอ
เออ
มันสิตอบเป็นภาษาแดน
เออ
แต่ก็ตอบได้แล้วถ้าเกิดบ่มีแม่น่ะมันต้องเอาตัวรอดได้หรอวะ
ใช่หนูต้องพยายามพูดนะเผื่อมาเที่ยวเมืองไทย
อืม
เราก็จะได้แบบ
มีบัตรประชาชนเป็นของเจ้าของแล้วพาสปอร์ตไทยก็ไปเฮ็ดเมื่อวาน
บ้านเฮาประเทศ YouTube มันต้อง อะไรนั่นตัวเองเนาะ
เฮาเฮ็ดแตะโดนแล้วไง เฮ็ดฮะ
ชีวิตฉันไม่เคย ซื้อสดค่ะ
ซื้อสดรถซื้อสดรถแต่โอ้ยบ่กี่บาทนึงฮะ นะลูกเนาะนี่ฝั่งนี้ชัดกว่า
ไม่กี่บาท
เออฝั่งนี้สว่าง
ไม่กี่บาทไม่หนี ไม่กี่บาทค่ะไอโฟนไม่กี่บาทค่ะ แต่ฉันชอบเวลาเดินมันไม่สะเทือนอะไรนะตัวเอง มัน smooth เลยนะ เนาะ เดี๋ยวให้มันลงก่อนแล้วค่อยไปซื้อ ชุดหนึ่งก็หนึ่งมันหอมมันหน้าใหม่ คุณมันจะได้ผลสปาเนาะ แต่ตัวพ่นมันจะแรงไงมันจะเร็วแรง วืดวัดวืดวัดเลย
สิลูก อาหาร เออ เออ อาหาร สวยชอบ เดี๋ยวหยุดก่อน ผมตรงกับงาม ไป ไป ปู้ยังสวยเลยสูพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ขอบคุณค่ะ